เพราะว่าถ้าใครมีแดดมาครอบครองนะครับมันเท่มันดูดี แล้วก็มันทันสมัยที่สุดเลยครับ ซึ่งผมนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่อยากได้มันมาครอบครอง คือเมื่อเห็นแดดเมื่อไหร่หันเนี่ยคอแทบเคล็ดเลยครับ เล่าอดีตหนึ่งนาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ รักแท้น้องบอกว่ามันแพ้แดด ได้แค่แดดแล้วทำไม่มอง เคยได้ยินเพลงนี้ใช่ไหมครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ย วงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยเนี่ยต้องสั่นสะเทือนเลยนะครับ เพราะว่า Honda เนี่ยได้ออกรถรุ่นใหม่โฉมใหม่มาในตระกูลโนวานั่นก็คือ Nova Dad รถทรงสปอร์ตกึ่งครอบครัวหรือที่คนไทยเนี่ยเรียกกันติดปากว่ารถกระเทยครับ รถทรงแบบนี้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เคยมีมาเนี่ยล้มพับเก็บเสื่อไปเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าโนวาแดดตัวนี้เลยครับ มันเนี่ยมีรูปร่างที่สวย เครื่องยนต์ที่แรง body ที่มากับโครงหน้าเนี่ยที่เป็นแบบคู่ เครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ยี่สิบสอง แรงม้า คลัตช์มือ หก เกียร์ ระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ดิสเบรกหน้าหลัง ไฟหน้าคู่ โมโนโช้ค มี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น R เนี่ยจะไม่มีคลัตช์ห้าเกียร์ ส่วนรุ่น อาร์ เอส จะมีคลัตช์หกเกียร์ ราคาแต่ตอนนั้นนะครับก็ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท และเมื่อโฆษณาโนวาแดดเนี่ยได้ออกสู่สายตาวัยรุ่นชาว เก้าสิบ นะครับ กระปุกที่อยู่ในมือต้องทุบต้องหาเงินเอารถคันนี้มาให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าใครมีแดดมาครอบครองนะครับ มันเท่ มันดูดี แล้วก็มันทันสมัยที่สุดเลยครับ ซึ่งผมนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่อยากได้มันมาครอบครอง คือเมื่อเห็นแดดเมื่อไหร่หันเนี่ยคอแทบเคล็ดเลยครับ มาพูดถึงความแรงของมันนะครับ มันเนี่ยคือเจ้าสนามเลยนะครับ เมื่อมันได้ลงสู่สนามในรุ่นเดียวกันเนี่ยผลปรากฏว่ามันได้รางวัลทุกสนามเลยครับ ความแรงเนี่ยไม่มีใครเทียบดังชื่อเขาเลยครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด Honda เนี่ยได้ออกมาอีกรุ่นหนึ่งจากไฟหน้าไฟท้ายแบบกลมคู่นะครับ ก็จะกลายเป็นไฟตาเพชรตูดเป็ด พร้อมกับล้อซี่ลวด สิบเจ็ด นิ้วอันเป็นที่เลื่องลือครับ แล้วอีกไม่นานนะครับก็ได้ออกรุ่นพิเศษออกมาเพื่อฉลองยอดขายโนวาครบ หนึ่งล้านคัน ออกเพียงแค่ หนึ่งหมื่น คันในรุ่น เอส พี วัน ตัวนี้นะครับจะมีโครงแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นสีม่วงทั้งคันเลยครับ สติกเกอร์นี่จะเป็นแบบนูนขึ้นมานะครับ นักสะสมเนี่ยตามหากันให้ควักเลยครับ